โอเคไหมไหวไหม สนุกไหมเกล ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาม่าสวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
นี่สวัสดีค่ะมาม่าพี่เอกหน่อย
รู้จักเปล่า เฮ้ยยายนางอย่าบอกที่น้องโปรดจะรู้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะหนูน้อยเอ๊ะหน้าตาเหมือนคนที่ออกคลิปใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย
ใช่ป่ะ เอ๊ะมาที่หนูอยู่ช่องอะไรบอก ช่องอะไรนะ
พี่เอก Channel
โอเคเดี๋ยวพี่เอกช่วยดูป๊าป๊าก่อน
ถามราคาเรือเก่งไว้ถามเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ มากันครบแล้วนะครับ นี่ก็คือป้าพาของเรา แนะนำเปิดคลิปหน่อยสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องโปรด Channel
น้องโปรด Channel อีกแล้วนะ
วันนี้พี่เอกกับน้องโปรด Channel จะมา ยืนอยู่
ไปเที่ยวเกาะล้านกันบอกสิ
ไปเที่ยวเกาะล้านพัทยากันนะคะ
พัทยาโอ้รู้จักพัทยาด้วย ดีมากเลยรู้จักพัทยาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ นะครับอันนี้เป็น คนที่มาเที่ยวเกาะล้าน ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ถึงเวลาออกเดินทาง อุ้ยเตรียมบัตรประชาชนก่อนนะ
มีอยู่ในรูปป๊าป๊าป่ะ
โอเค
ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวพี่เตรียมบัตรประชาชนก่อนนะไอคิวถือถ่ายพี่หน่อย อ๋อ คือตอนเนี้ยก็ ต้องเตรียมบัตรประชาชนก่อน
โหแบบ95อย่างเยอะ
โหดไหม เดี๋ยวดิ แม่เตรียมบัตรประชาชนยัง
แล้วเตรียมแล้วเยนางไม่ได้
จำแม่พี่ได้ป่ะไอคิวอะ
จำได้
ได้เปล่าได้จริงป่ะเราเคยเล่นด้วยกันนะ
จำได้ป่ะ คิวจำแม่นอยู่แล้วจำได้หมดแหละ
อุ้ยทำไมใส่รองเท้า
มา
รองเท้าใหม่
รองเท้าใหม่
แบบใหม่แบบใหม่ยายล้อเล่น
ไปช่วยกันพวกเรา
ไป
ไปเข้าไปเลย
ที่เรือเลยครับซื้อตั๋วที่เรือเลยครับแสดงบัตรประชาชนด้วยนะครับก่อนเข้านะครับ
จุดแรกก็คือต้องแสดงบัตรประชาชนก่อน คิวเดินได้เลยคิวได้เลย อ๋อ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหถ่ายอยู่ครับ โอ้โห พี่ริวนะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนพื้นที่ในการเล่น <laughs> อะไรนะ
มาหนูกับพี่ไปเก็ตสกีปะ
ไม่ จะไปเจ็ตสกีเลยเหรอครับเนี่ย โอเคตอนนี้เรากำลังสำรวจสมาชิกของเราก่อนนะครับ นี่ครับคือจุดแลนด์มาร์คที่เขาถ่ายรูปกันคำว่าพัทยามองไปด้านซ้าย
มากเลย
เกียว นู่นไงเดี๋ยวไปตรงข้างหน้านั้นจะมีที่ถ่าย
ลมเย็น สบาย ไอ้แผ่นหัว
อยู่กระเป๋าพี่เนี่ย <laughs> โอเคโอเค คิวนะครับไอคิวนี่ <laughs> ไอคิว happy มากๆครับดูครับความขยัน เราก็มาถึงนะครับบริเวณเรือของเราแล้วเดินเข้าไปเลยครับ โอ้โหดู แข็งแรงจัด ตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นเรือนะครับเป็น speedboat เหมาลำ ข้ามไปที่ บ้านพัก โอเคเดี๋ยวเราจะต้องจุดนี้เราจะพักกันตรงนี้ก่อน
กลับวันนี้วันอะไรวันนี้
วันนี้วันอะไรวันจันทร์
วันจันทร์กลับวันไหนครับวัน
วันพุธ
พุธเลยนะไม่ใช่พุธพฤหัสนะ
วันพุธครับ
วันพุธ
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้ไม่งั้น
เดี๋ยวผมให้นามบัตรพี่ไว้เลยขอเบอร์โทรพี่ไว้ด้วยแป๊บนึง กำลังโทร
ได้เลยครับ
กลับวันพุธ
วันพุธ
วันพุธนะคะ
ขอเบอร์เขาด้วยลงหน้าบ้านนะ
ได้ ตรงหน้าบ้านเลยนะครับขอตรงนั้นนะ
ครับลงกับหน้าส่งหน้าบ้านรับหน้าบ้านครับ
เอาลงริมทะเลหน้าบ้านเลยรีสอร์ทเขา
โอเค ใช่ใช่ครับ
ไปส่วนตัวลำเดียวอ่ะกลับก็ลำเดียวของเขาเลยอ่ะ
กลับวันพุธนะวันพุธวันที่เท่าไหร่เอ่ย
อ้าววันนี้วันที่อะไรเนี่ย <laughs> เร็ววันนี้ที่อะไร
วันที่ 18
วันนี้ 18 จันทร์19อังคาร20พุธ
อ๋อ 18 เดี๋ยวเวลาค่อยโทรนัดกันอีกทีใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะของคุณส่วน
เดี๋ยวว่าจะโทรถามพี่
โอเค
ตัวคุณแจ้งล่วงหน้า1 ชั่วโมงนะคะในการกลับจะได้เตรียมเรือให้คุณ
โอเค
ถ้าเกิดเช้าคุณตื่นมาว่าจะกลับตอนไหนก็บอกเราก่อน1
ทัน
ชั่วโมงจะได้ไม่ต้องรอจะได้ต้องไปรอกัน
รับทราบ
อันนี้เหมานะคะอันนี้เหมา
ครับ
12 ท่านนะคะ 2,500
ผู้ใหญ่8 4
โอเคค่ะ
โอเคอันนี้คือเบอร์โทรนี่ตามนี้เลยเนาะ
ค่ะตามนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
โอเคนะครับ
หายนู่นแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ไปไหนมาพี่
นู่นเขาบอกว่าไปท่าหน้าบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าเรืออะไรเรือท่าหน้าบ้าน
เข็นไปถึงนู่นเลย
ไม่บอกว่าไปเรือ speed boat
โอเค
เดี๋ยวไปยืนรอตรงโน้นตั้งนานไม่มีใครเดินตามไปสัก
ไป เดี๋ยวช่วยขนมาเลย คิวครับไปเดี๋ยวเราขนลงไปเลยอันนี้ของน้าไก่นี่แหละ
ออกลงเลยเขาบอก
โอเค
ลงเรือได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
มา
มาค่ะมาค่ะ
แล้วเนื้อ
เดี๋ยวพี่เอานี้ลง
อันนี้
มาแล้วครับเรือ
อันนี้ไม่เก็บตังค์
เลย
หมายถึงกลัวโกโปรตกนี่แหละ
ค่อยๆนะคิว ลงได้ไหมน้องรัก
ลงไปข้างล่าง
มา โดด โอ้แม่เก่ง
จะโดดทำไมอ่ะแค่ยกขา
โอ้จะเอื้อกอยู่แล้ว น้องแมนยูไหวหรือเปล่า <laughs> นี่เป็นเรือเหมาลำนะครับที่จะไปจอดที่หน้าบ้านที่เราไปพักเลยครับ ไปแม่ไปค่อยๆไปนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอกกันน้องปวดก่อน อ่ะน้องปวดเดินไปเลยน้องปวดเดินไป อ่ะยายนางค่อยๆไปเดี๋ยวพี่เอกจับไว้อ่ะไป ไม่ต้องกลัวไปเข้าเลยเข้าเลย
เพื่อนเบาๆนะเพื่อน มีเด็กเยอะ
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนใส่ชูชีพด้วยครับ
ลงล่าง
โอเคได้เลยครับ
ต้องขับเรือสัก180พอ
<laughs> ไอคิวบอกอย่าเพิ่งไปเลยใช่ไหม ขอบคุณมากครับ <laughs>
พี่เดือนไม่เป็นไรค่ะ
เสร็จแล้ว นี่คือพัทยา แล้วเราไปเที่ยวกันเลย โอ้เก่งมากเลยครับน้องแมนยูเก่งมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> น้องโปรดเก่งมากเก่งมากโอ้ โอ้ สุดยอดไปเลย โอ้โห เย้ เอ้ เมามาแล้วแม่เมามาแล้วกัน สนุกสนุก สุดยอดมากเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> ไอ้บ๊ายบาย ยาฮู โอ้โห สุดยอดไม่กลัวอะไรเลยอะแมนยูอ่ะ ไม่ต้องกลัวคนขับเรือเขามืออาชีพ เห็นไหมนะคันนู้นก็ไปแล้วนะ
โอ้โห เจ็ตสกีมันยกหน้าเฮ้ยแบบนี้มันยกหน้าเลยเหรอ
ยกหน้าเลย หน้าต้องยกเลยเพราะว่าคลื่นมันแรง เริ่มชอบแล้วใช่ไหม
กลัว1,000,000%ชอบ 10%
อ้าวเหรอ เห็นไหมเดี๋ยวก็เริ่มสนุกแล้ว ตรงนี้
พี่ดูแม่พี่เห็นดิ
อ้าวแม่พี่อ๋อโอเค ลืมเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว อดทนแป๊บนึงโอเคได้เยี่ยม ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วข้างหน้า โอ้ นี่เรือหวานเย็นเรือหวานเย็น นี่คือเรือหวานเย็น นั่นแหละ ต้องกรีดออกมาเลยมันจะได้ไม่มึนหัว แมนยูไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหมครับ ใช่โอ้โห สุดยอด เนี่ยดูพี่โปรดพี่โปรดโอ้พี่โปรดปิดตาแล้ว
จะหลับแล้วเนี่ย
ง่วงนอนง่วงนอน โอ้ไอคิวถึงก็บ่นเลยสุดยอดมาก <laughs> ปกติคิวไม่เคยกลัวอะไรใช่ไหม
ทุกคนขนาดยังขนาดนี้
เก่งมาก แมนยูเก่งมากเลยครับ เยี่ยมเลย
อาจจะช็อกไปแล้วก็ได้นะครับ
อ่า
ถึงเลยยัง
จะถึงแล้วครับ
จ่าหลายรอบแล้ว ตอนนี้แขนช้ำไปหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นไรน้องโปรด อะไรนะ อ๋อ
ว้าย
ตอนแรกมันถือว่าเบานะเนี่ย
ฮะว่าไง
ใครจะมาเจ็ตสกีอ่ะ
ตอนแรกคิดยังไงตอนแรกเลย
ตอนแรกว่าโคตรเบาอ่ะเขาจะขับเบาแต่นี่ตัวตาล
อ่ะ
ดูนี่จับอันนี้กลัวจนปวดมือไปหมดแล้ว
แต่นายก็ทำได้ดีมากเยี่ยม
แต่คนที่เราเป็นห่วงที่สุดนะ
อ่า
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่
เก่งที่สุดเลยอ่ะมันยืน
ตอนนี้ลูกช็อกไปแล้วนะคะ
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึง
น้องฟอนสบายดีไหมคะ
บ้านแล้ว
จะเอฟ
ตอนนี้นะครับขาสั่นนะครับเดินไม่ได้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็แขนเคล็ดนะครับเพราะว่าคิวหยิกตลอดทางนะครับพี่น้องครับ นั่งเฉยๆ
เป็นไงโชคดียังถึงแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
อีก5 รอบยังไหวไหมพี่บอกเด้ อีก5ไม่ไหวพี่เอก5 รอบยังไหวจะใส่หัว
ฮะ เอาก็ที่วางแผนกันไว้ไหนจะเจ็ตสกีไหนจะไปโต้คลื่นน่ะ
แล้วตะกี้เร็วช้ากว่านี้
เราก็มาถึงที่อย่างปลอดภัย
บ้านแดงแป๊ก
มีปัญหาตอนขากลับเนี่ยจะไม่กล้า
เดี๋ยวขากลับครับเดี๋ยวผมจะออกก่อนทุกคนนะครับแล้วเราถึงพร้อมกัน
<laughs> อ๋อ
ปรากฏว่าเหมาเรือกลับ
เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวต้อง
กลัว
โอเค เห็นไหมเก่งมากเลยแมนยูเก่งมากเลยครับเนี่ย
คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือไม่ใช่แมนยูครับ
นี่
คือเป็นหมาม้าและของเพื่อน น้องโปรดก็เก่งน้องโปรดก็เก่ง
ใช่น้องโปรดอะเก่งมากไม่มีปัญหาเลยอะ
เก่งกว่าหมาม้าอีกอ่ะ
นั่งหน้าด้วยโอ้โห
นั่งหน้ามันไม่ค่อยเมาเยอะเหมือนข้างหลัง
ข้างหลังมันเหวี่ยง อ๋อขึ้นบันไดแบบนี้เลยนะ ได้ครับไป ช้าช้า เดี๋ยวค่อยๆไป โอเค ค่อยๆนะเดี๋ยวพี่ประคองหลังให้เองเดินขึ้นไปเลย ไป โอเคค่อยๆขึ้นนะพี่จับไว้ เกาะไว้เกาะไว้ดีนะ อ่ะโอเคดีไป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 นู่นไปเดี๋ยวพี่จับดันให้พี่ดันให้ไป โอเค เห็นไหม เย่ เย่
ว่าไปอยู่กับยาย
เย่ อ่ะ
ไก่มาไอ้นี่น้องเลย เดี๋ยว
ได้ไหม
เดี๋ยวรับให้นะครับเดี๋ยวรับให้แป๊บเดียว
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เขาดีกว่า มา โอเค
เก่งมาก
ค่อยๆนะ ได้ได้ได้มา
เด็กก็ไม่เด็กก็ใหญ่
โอเค โอ้ เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวหลบแดดก่อนครับเดี๋ยวเขารถจากโรงแรมมารับครับ
อ๋อถ้างั้นเอากระเป๋าไว้นี่
เอากระเป๋าไว้นี่เลย วางไว้นี่เลย ถึงสักทีครับคุณผู้ชมสุดยอดอะเร็วมาก10 กว่านาทีถึงเลยอะ